ผมเชื่อว่าในตู้ลำธารของเพื่อนๆ จะต้องมีปลาอย่างน้อยหนึ่งตัว ที่มีรูปทรงอ้วนป้อมตุ้ยนุ้ยแบบนี้ และมักจะได้รับฉายาประจำตู้ว่าน้องหมูเด้ง เจ้าอ้วนหรือไอหมู ส่วนตู้ของผมเจ้าตัวนี้เลยครับ Sicyopterus calliochromus ปลาบู่แคระสกุลใหญ่ที่ตัวเล็กน่ารักขนาดไม่เกิน แปด เซนติเมตรครับ นิสัยดีกินเก่ง กินได้ทั้งตะไคร่ไบโอฟิล์มและอาหารสด ซึ่งตอนอยู่ตู้เก่าผมแทบไม่เห็นหน้าน้องเลย พอย้ายมาตู้ใหม่ก็ออกมาโชว์ตัวบ่อยขึ้น แถมอ้วนขึ้นมากจากวันที่เอามา โดยน้องตัวนี้ผมซื้อมาจากร้านพรีเมียมโอคาช็อป ซึ่งผมได้ข่าวว่าเร็วๆนี้พี่หนึ่งจะเอาเข้ามาอีก ก็ติดตามกันได้ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากเห็นไอ้หมูในตู้ของเพื่อนๆบ้าง อย่าลืมมาแชร์ความน่ารักให้ชมกันบ้างนะครับ